สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางสองตัวบนนะคะ ชุดใหญ่ชุดเต็มของเราเลยนะคะสำหรับสายบนเท่านั้นนะคะ เอาไปดูนะคะ ตัวจับคู่นะคะ หลังจากที่เข้ามาห้างวดติดแล้วนะคะ บนของเรานะคะ สายบนนะคะ ห้างวดติดทุกคนห้างวดติดนะคะห้างวดติดได้กันไหมเนาะนะคะ ใครที่โอ้เอสชอบมากเลยนะคะ ชุดบนนะคะ บนนะคะ ไปหาชุดตัดเอาค่ะ ใครมีแต้มตัดหรืออะไรก็แบ่งปันเพื่อนๆได้นะคะ แต้มตรงแต้มตัดนะคะ บนนะคะ ตอนนี้บนเดินดีนะคะ บนเดินดีมากๆนะคะ ล่างก็เริ่มเดินแล้วนะคะ เพราะว่าเข้าล่างก็เข้าหนึ่งหกตรงๆเนาะ อันนี้จะเป็นชุดบนเป็นบนล่างเป็นล่างเรื่องของลาวพัฒนานะคะ แอดเห็นมันเข้าดีนะคะ เผื่อ เอฟ ซี มีตัวตัดก่อนนะคะ เอาลงให้ เอฟ ซี ดูก่อนนะคะ ตัวจับคู่นะคะ สองตัวบนนะคะ ลาวพัฒนานะคะ มาดูคำเตือนทางช่องนะคะ เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ บนเท่านั้นนะคะ สูตรของแอดนะคะ ถ้าจับสองตัวจะมีสูตรบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ ตัวนี้เราจะทำสูตรให้นะคะ ทำแยกให้นะคะ เสียดายนะคะที่แต้มแอดหลุดนะคะ แต้มแอดหลุดนะคะ แต่ว่าล่างแต้มหลานนี่เข้าดีนะคะ เข้าสองงวดติดแล้วนะคะนี่นะคะ ใครที่ชอบล่างนะคะ จะอยู่ในชุดสรุปนะคะ ชุดสรุปนะคะแอดก็เริ่มทยอยทำแล้วนะคะ นี่ของหลาน อันนี้ของของแอดนะคะ แต่ว่าแต้มแอดล่างนี่หลุดตลอดเลยนะคะ แต้มล่างหลุดตลอดเลยก็เลยให้นางทำแต้มให้นะคะ เข้าสองงวดติดแล้วนะคะ เข้าสองงวดติดแล้วสำหรับแต้มหลานนะคะทำให้สองงวดติดเข้าสองงวดติด แต้มบนก็เข้าสองงวดติด แต่ว่าแต้มแต้ม สามตัวบนนะเข้าสองงวดติดนะคะ แต่ว่าแต้มบนนี่ยังมีปัญหาอยู่นะคะ เอาสูตรแอดบ้าง <laughs> สูตรหลานบ้างสลับกัน หรือว่าต้องนิ่งลองเอาสูตรหลานสูตรเดียวบ่คะ เอาเอาทั้งสองคนนี่แหละลองเบิ่งปะทะกันเบิ่งน้องงวดนี่เนาะ แต่ว่าแต้มบนอ่ะหลุด แต่ว่าแต้มล่างแอดใช้แค่สูตรหลานนะคะ นิ่งแล้วค่ะ นิ่งแล้วนะคะ เพราะว่าใช้สองงวดก็เข้าสองงวดเลยนะคะ แต้มล่างนะคะนี่เห็นไหมแต้มเจ็ดนะคะ แต้มเจ็ดหนึ่งเจ็ดนี่เนาะ แอดเน้น แอดเริ่มเน้นให้ตั้งแต่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้ามันมาหนึ่งหกนะคะ นี่เราก็เข้าหนึ่งหกตรงๆเลยนะคะ เป็นชุดใหญ่ค่ะ เราจะให้ชุดใหญ่เลยแอดก็จะตัดดับให้นะคะ เอฟ ซี เอาไปตัดดับเอานะคะ ไปตัดดับเอา ไปตัด ไปตัดแต้มเอา แล้วก็ตัดเอาค่ะ ตัดเอานะคะ หลายๆท่านนะคะ บางคนตัดออกมาเหลือคู่สองคู่เองได้ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะให้ชุดบนนะคะ เราจะให้ชุดบนก่อนนะคะ ชุดล่างนะคะสำหรับสองตัวล่างนะคะ เราจะไปเจอกันกับชุดสรุปนะคะ อันนี้แอดอ่ะเน้นไม่ได้นะคะ เน้นไม่ได้ เน้นไม่ได้ค่ะ สามศูนย์นะคะ เข้า สามศูนย์ ตรงๆนะคะ ปักหลักเราโอเคค่ะ หลักสิบหลักหน่วยนะคะ ที่เหลือเราไปตัดเอาค่ะทุกคน จะตัดได้ไหมนะคะ ขึ้นอยู่กับความสามารถ เอฟ ซี แล้วบาย แอดก็แอดก็ตัดให้บ้างนะคะ แต่บางครั้งนะคะ แอดก็ตัดผิดนะคะ ตัดผิดตัดพลาดเช่นเดียวกันนะคะทุกคน แต่ถ้ามันมาตรงๆแบบนี้นะคะ มันมาตรงๆแบบนี้บนอย่างเดียวนะคะ ทุกคน สามสิบหก หางชุดใหญ่นี่ สามสิบหก หางนะคะ สามสิบหก หางตรงๆนะคะ ถ้ามันมาตรงๆนี่แหละ ถ้าไม่มาไม่มาตัวกลับนะคะ แต่บางครั้งบางทีนะคะ ปักหลักมันก็มาตัวกลับอะสิ เพราะว่าปักหลักมันมันมาตัวกลับ นั่นนะสิ ก็ตัดออกค่ะ ตัดออกหาตัวตัดนะคะ หาตัวตัดหาแต้มตัดเอานะคะ แอดก็พยายามตัดให้นะคะ ตัวดับเราก็เอาอยู่นะคะ งวดก่อนนี่ก็ดับไปสองแถวนะคะ ดับไปสองแถวนะคะ มันก็จะเหลือแค่ไม่กี่คู่นะคะ เหลือไม่กี่คู่ งวดก่อนนี่ดับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ ดับตั้งสิบสองคู่แล้วนะคะ สิบสอง คู่แล้วมันก็เหลือ ยี่สิบ กว่าคู่นะคะ ก็มาตัดตรงตัดแต้มเสียดายนะคะ ที่แต้มหลุดนะคะ แล้วก็ตัวเด่นเด่นบนล้านหลุดนะคะ ถ้าเด่นบนล้านไม่หลุดนี่หวานเจี๊ยบเลยนะคะ อู้เสียดายเนาะมันมาสามศูนย์ตรงๆเลยนะคะ เราเน้นไม่ได้ค่ะ งวดก่อนนี่แอดก็เน้นไม่ได้นะคะ นี่แอดเน้นแถวนี้นะคะ แอดเน้นได้แต้มข้างเคียงค่ะ แอดเน้นพวกนี้นะคะ นี่ตัวเน้นนะคะ ปากกาสีแดงนี่คือตัวเน้นเนาะ อันนี้ก็นี่ค่ะ มันออกตัวที่เราไม่ได้เน้นนะคะ เห็นไหม มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ บางทีแอดก็เน้นไม่ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะจะให้ชุดเต็มก่อนนะคะ ให้ชุดเต็มที่แอดจับให้ดูนะคะ เพื่อให้ เอฟ ซี นะคะ ไปดูก่อนนะคะ เผื่อมีแต้มตัดค่ะ เผื่อมีแต้มตัดบนเท่านั้นนะคะ เข้ามาห้างวดติดแล้วนะคะ บนนะคะ สายสามตัวหวานเจี๊ยบเลยนะคะ งวดก่อนนี่บนชุดใหญ่ของเรานะคะ แตกสามตัวตรงนะคะอ่าสูตรมันก็แตกของมันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราก็จับไม่ได้ <laughs> สูตรมันก็แตกของมันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราเราก็เน้นไม่ได้นะคะ เราก็เน้นไม่ได้ค่ะ สูตรมันก็แตกนะคะทำให้ดูก็ได้ได้เบิ้งนั่นแหละแอดจักสิมาตัวไหนวะสันเอามันก็เข้าของมันนะคะ ใครที่จับได้หรือว่าใครที่ไปชุดเต็มเนาะผู้เพิ่นมีทุนเนาะเพิ่นไปสูตรเต็มโหลดได้สามตัวตรงนะคะ ใครที่แบบไปแต่ตัวเน้นนะคะก็เรียบร้อยค่ะตายค่ะ เอ่อนี่ค่ะ ชุดใหญ่นะคะ ชุดใหญ่ชุดสามตัวเป็นเลขล็อกค่ะ เลขล็อกเนาะใครชอบล็อกหลักร้อยแปดใครชอบล็อกหลักร้อยหกนะคะสามตัวตรงจับได้ค่ะ แต่เน้นไม่ได้นะคะ เน้นไม่ได้ ปักหลักโอ้ปักหลักแตกสี่ตัวเลยนะคะ ปักหลักได้นะคะ แต่ว่าจับไม่ได้นะคะ ใครจับได้ก็ดีใจด้วยนะคะแอดก็จับไม่ได้ มันจับได้ในชุดใหญ่อยู่นะคะ แต่บางเราก็เลือกเอาเนาะบางท่านก็ไปหมดนะคะ บางท่านก็ไปหมดคัดเอาหมดนะคะ ก็ดีใจด้วยนี่นะคะ เห็นไหมเราปักหลักนะคะ เราก็จะมาปักหลัก เราก็จะจับชุดใหญ่ให้นะคะ เอฟ ซี ก็ไปตัดเอา ตัดไปตัดมาแล้วก็ตัดออกว่าจ้ะอ่าสู้กันต่อไปนะคะ ทุกคนสู้กันต่อไปเนาะเอามาดูกันนะคะ ชุดสองตัวบนของเรานะคะแอดเริ่มทยอยทำแล้วนะคะเริ่มเริ่มทยอยทำแล้วก็จะลงในชุดไอ้นี่นะคะ จะลงในชุดสรุปนะคะ ชุดสรุปเย็นวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเจอกันชุดสรุปเย็นวันอาทิตย์นะคะ มีแนวทางไหนที่หาไม่เจอนะคะ เลขดับนะคะแอดจะเพิ่มดับหลักร้อยให้นะคะ เพิ่มดับหลักร้อยให้อีกนะคะ เพราะว่าแอดก็อยากให้มันดับแบบสนิทนะคะ เพราะเวลาเออดับไม่อยู่นะคะแอดก็บ่อยากให้มีดราม่าเนาะค่ะบ่อยากให้แบบว่าโอ้ยเป็นคือดับบ่อยู่จังซี่เนาะเอาแบบดับตัวเดียวแล้วมันดับสนิทนะคะ เดี๋ยวแอดเออ ไอ้นี่ก่อนนะคะ ทุกคนแต่ว่าแอดจะเพิ่มดับหลักร้อยให้นะคะ จะเพิ่มดับหลักร้อยให้อีกหนึ่งตัวนะคะสำหรับสายดับนะคะ บางท่านหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็อยากให้ได้อยากอยากได้ดับสองตัวเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าถ้าดับสองตัวแล้วมันไม่อยู่นะคะ มันมันก็หลุดเนาะแอดก็บ่อยากลงนะคะ เพราะว่าถ้ามันเข้าบ้างหลุดบ้างมันก็โอ้มันก็เสียโอกาสเนาะ เอาตัวเดียวก่อนไหมนะคะ ตัวเดียวก่อนเนาะนี่ละค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ เดี๋ยวแอดมั่นใจสูตรตอนไหนก็เดี๋ยวลงให้นะคะ แต่ว่าหลักร้อยนี่เดี๋ยวลงให้นะคะ หลักร้อยเจอกันในชุดสรุปนะคะ เดี๋ยวเพิ่มดับให้อีกหนึ่งตัวนะคะสำหรับดับหลักร้อยจะให้สองตัวเหมือนเดิมนะคะ กลับมาให้สองตัวเหมือนเดิม เอามาดูสองตัวบนนะคะสองตัวบนเท่านั้น อันนี้คือชุดเต็มนะคะสามสิบหกชุดยังไม่ได้ตัดนะคะสามสิบหกชุดนะคะ ชุดเต็มค่ะ ชุดเต็มชุดใหญ่นะคะ ชุดเต็มนะคะจะให้สามสิบหกคู่ค่ะ บนเท่านั้นนะคะสองตัวบนเรามีสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างนะคะ เอฟ ซี สามารถตัดเอาได้เลยนะคะ ไปดูตัวเด่นตัวดับเอ่อแม่นๆตัดเอาค่ะ แต่ว่าแอดใช้สูตรร้านตัดนะคะ นานๆก็หลุดทีนะคะอ่าสามสิบหกชุดนะคะ ชุดใหญ่นะคะ ชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มสามสิบหกชุดถ้ามันมาตรงๆนี่ไม่มีปัญหาหรอกค่ะถ้าว่าทำมาตรงๆนี่หวานเจี๊ยบเลยนะคะ แต่กลัวมันจะมาตัวกลับนี่นะสินะคะ เพราะปักหลักบางทีมันก็เนาะบางทีมันก็มาตัวกลับ แต่ขอให้มันอยู่บนค่ะ มามากลับไม่เป็นไร เอฟ ซี บอกหลายท่านเลยนะคะ ได้ดีใจด้วยนะคะ ตัดเอาค่ะ ตัดเอา เอฟ ซี ตัดเก่งอยู่แล้วนะคะ บางท่านก็เอาแต่ตัวนี้ไปบนอย่างเงี้ยนะคะสามสิบหกชุด อันนี้คือชุดใหญ่ชุดที่เรายังไม่ได้ตัดนะคะ ตัวนี้ชุดใหญ่ชุดที่เรายังไม่ได้ตัดค่ะทุกคน มาดูกันนะคะ หลักสิบบนนะคะ ให้ไปที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหลักหน่วยบนนะคะห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเดี๋ยวเราจะให้แต้มนะคะ ให้แต้มแล้วก็ตัดดงตัดดับอะไรให้เจอกันในชุดสรุปนะคะ จับคู่นะคะสอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์นะคะห้า ห้า ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์นะคะหก ห้า หก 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 เจ็ด หก แปด หก เก้า หก ศูนย์นะคะเจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์เฉพาะบนอย่างเดียวนะคะสองตัวบนเท่านั้นนะคะสองตัวบนพอเราได้สองตัวบนมาอย่างนี้นะคะเราได้ตัวเน้นมานะคะแอดก็จะไปจับใส่หลักร้อยนะคะ เพื่อที่จะเป็นชุดเน้นสามตัวให้ เอฟ ซี นะคะเฉียดกับซุยอยู่นี่ละค่ะเดี๋ยวเออ หัดหัดจับไปค่ะ เดี๋ยวก็ปังนะคะ ทุกคนดูไปด้วยกันนี่แหละ เอฟ ซี ก็หัดตัดเอานะคะ หัดตัดเอาหลายๆท่านนะคะ โอ้หลายๆท่านได้ห้างวดติดแล้วมั้งคะนี่เข้ามาห้างวดติดค่ะ เข้ามาห้างวดติดนะคะสำหรับชุดบนแอดชอบมากๆเลยนะคะ เข้าตรงๆมาหวยจักงวดหรือสองงวดสามงวดบ่นอกนั้นก็จะเป็นตัวกลับนะคะ ตัวกลับ ห้างวดติดค่ะทุกคนห้างวดติดเอาลองดูค่ะ หาตัวตัดเอานะคะเผื่อ เอฟ ซี มีแต้มตัดหรือมีตัวในใจนะคะแอดลงให้ชมก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันกับแต้มบนนะคะ แต้มบนเดี๋ยวลองใช้ของหลานดูเนาะแต่ว่าแต้มละล่างของหลานนี่โว้ลดค่ะ แต้มล่างยังไม่หลุดนะคะ แล้วก็แต้มสามตัวนะคะสามตัวบนแอดกับสามตัวบนหลานปะทะกันนะคะ มันก็จะเหลือน้อยตัวกว่าเดิมได้แต้มนะคะ ตัดไปเนาะทุกคนเนาะเอาลองดูค่ะทุกคนเดี๋ยวแอดก็จะพยายามตัดให้มันเหลือน้อยตัว <laughs> ตัดหลายๆแล้วตัดออกซะละนี่ละค่ะ ปัญหาสำคัญเนาะโอ้ยถ้ามันมาตรงๆนี่สามสิบหกสุดแอดบวันเลยนะ เว้ยรูดสองตัวกับสี่สิบตัวถ้ามันมาตรงๆมันมีปัญหาหรอกเนาะจ้ะขอแค่มันเข่าก่อนแหละจ้ะขอแค่อย่าเพิ่งหลุดนะคะ อย่าเพิ่งหลุดนะคะ แต่ว่างวดนี้มีเบิ้ลน้อยนะคะ มีเบิ้ลถือว่าน้อยอยู่นะคะ มันก็มีคือเก่าแล้วล่ะค่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาขอให้เฮงขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ